น้ำยาของฉันใกล้จะพร้อมแล้ว คอยดูนะ ตอนนี้ได้เวลาของเวทมนต์ นี่มันคือลูกตาเล็กๆ แต่ต่อไปมันจะกลายเป็นลูกตาที่ใหญ่มากๆ ใช่ มันไม่แปลกใจเลยที่มันได้ผล เฮ้ย พวกเธอทำอะไรกัน สาวๆ นี่เป็นไอเดียที่แย่มาก เธอใช้น้ำยามากเกินไปแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้ ไม่เห็นเป็นไรเลยเวนส์เดย์นี่มันยิ่งเจ๋งขึ้นไปอีกถ้าลูกตาใหญ่มากขึ้น โอ้ไม่ ดูเหมือนบ้านจะพังแล้วอะ ฉันเตือนพวกเธอแล้ว อ้า โอ้โห เราอยู่ที่ไหนกัน เรากำลังเริ่ม challenge อาหารจานใหญ่กลางและเล็ก เอาล่ะ ไมลี่ได้มาร์ชเมลโล่อันเล็กจิ๋วเดียว ส่วนโซฟีได้ขนาดกลาง งั้นหมายความว่าเวนส์เดย์ โอ้ว้าว ใช่ ฉันโชคดีจริงๆ มาร์ชเมลโล่อันใหญ่ ไมลี่เธอเริ่มก่อน ก็ได้ก็ได้ฉันจะลองกินมาร์ชเมลโล่ที่จิ๋วที่สุดอย่างรวดเร็ว แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะไม่กินมันเฉยๆ แต่ฉันจะทำให้มันสุกยิ่งขึ้น ฉันทำโกโก้อันเล็กๆให้ตัวเอง แล้วก็ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปด้วย และฉันต้องใช้มือตุ๊กตาในการดื่มเพราะมันน่ารักมาก อืมกลิ่นหอมจัง นี่มันอร่อยจริงๆ งั้นตาฉันได้ไหม ฉันรักมาร์ชเมลโล่มากๆ แต่ฉันชอบมาร์ชเมลโล่ย่างมากกว่ามาร์ชเมลโล่ธรรมดา และถ้าเราต้องการย่างมาร์ชเมลโล่ให้เสียบไม้ และจากนั้นก็เอาไปย่างด้วยมือไอรอนแมน เจ๋ง มันออกมาสมบูรณ์แบบแล้วก็กลิ่นหอมมาก มาลองกัน นี่มันอร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบมันมากๆเลย ตอนนี้เวนส์เดย์กินเจ้ายักษ์ได้แล้ว มือไอรอนแมนนั่นเหรอ ฉันเล่นกับสิ่งนั้นตั้งแต่สองขวบแล้ว ตอนนี้ฉันแสดงของเล่นผู้ใหญ่ให้พวกเธอดู เธอชอบเครื่องพ่นไฟนี่มะ คุณย่าให้ฉันมาในวันคริสต์มาสนะ ย่ารู้ว่าฉันชอบอะไร โอ้ใช่ กลิ่นที่สุดยอดของมัชเมลโล่ย่างหาอะไรเปรียบเทียบไม่ได้ เอาล่ะ ฉันพร้อมลองแล้ว ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะชอบของหวานแบบนี้ได้ นี่มันอร่อยมากๆ แต่ว่าสาวๆ ผมทรงใหม่เข้ากับพวกเธอดีนะ โอ้โห ครั้งนี้พวกเธอได้อะไรบางอย่างที่เจ๋งมากมาฝรั่งฮับบ้าบ้าบ้าไมลี่ได้เล็กจิ๋ว โซฟีได้ขนาดกลาง ส่วนเวนส์เดย์ได้ชิ้นยักษ์ อีกแล้วทุกคนได้ดีกว่าฉันน่ะ ช่างเถอะงั้นก็มาลองกัน ยังไงมันก็อร่อยอยู่ดี อาจจะอร่อยของคนอื่นก็ได้นะ แล้วก็มีกลิ่นหอมน่ากินโอ้ หมากฝรั่งอยู่ที่ไหนอะ ฉันสูดมันเข้าไปจริงๆเหรอ โอ้มีบางอย่างอยู่ในลำคอ โอ้โห ฉันเป่าลูกโป่งได้ เจ๋งไปแล้วโอ้นี่ไงหมากฝรั่งของฉัน มันต้องมาลองกัน ไมลี่มันแปลกมากเลย ใช่เห็นด้วยเลยฉันไม่อยากมอง ฉันว่ามันลองหมากฝรั่งของตัวเองดีกว่า ฉันไม่ได้เคี้ยวฮับบ้าบับบ้ามานานแล้วจนลืมไปแล้วว่ามันอร่อยแค่ไหน สาวๆตอนนี้ฉันจะเป่าหมากฝรั่งลูกใหญ่ให้ดูนะคอยดู หนึ่งสอง สาม โอ้ ขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ โอ้ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้วเวนสเดย์เธอไปต่อได้เอาล่ะ ฉันเคยเห็นหมากฝรั่งขนาดใหญ่ขนาดนี้แค่ในความฝันเท่านั้น ตอนนี้ก็มาลองชิมกัน โอ้ใช่อร่อยกว่าที่ฉันจินตนาการไว้สินะ ต้องกินให้หมดเลยหยุดไม่ได้แล้ว ตอนนี้ฉันจะทำลายสถิติเป่าลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดให้ดู โอ้ระวังด้วยมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า โอ้ฉันบอกแล้วต้องอย่างนี้สิเวนส์เดย์ลูกโป่งเมื่อกี้มันเจ๋งมาก แต่ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งสีชมพูแสนอร่อย ฉันชอบนะไม่สำคัญเลยว่ามันอร่อยมาก จริงด้วยฉันเห็นด้วยจริงๆ สงสัยจังพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ขวดแปลกๆที่เราไม่รู้จักงั้นเหรอ ฉันคิดว่ามาเริ่มจากขวดที่เล็กที่สุดดีกว่า เอาล่ะโซฟีลองได้แล้ว ก็ได้ไม่มีปัญหาฉันจะลองดู หวังว่ามันจะกินได้นะกินก็ไม่แย่ มีแค่สองสามหยดก็ไม่เลว อมไม่เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย มันเปรี้ยวปี๊ดเลยทำไมฉันกลายเป็นสีเขียวอะ เวนสเดย์ตอนนี้ตาเธอ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้วฉันดื่มน้ำยามาตั้งแต่เด็กๆพ่อของฉันชอบปรุงน้ำยาจนกระทั่งเขาเผาห้องทดลองของตัวเอง รสชาติแปลกๆและผลคืออะไรนะ ทำไมพวกเธอตัวใหญ่ขนาดนี้กัน ฉันเป็นคนดื่มยาหรือเปล่า เวนส์เดย์ไม่ใช่เราที่ตัวใหญ่แต่เธอตัวหดเล็กลงจนเหมือนแมลงสาบ โอ้ติงมาแล้วเวนส์เดย์เพื่อนของเธอเป็นยังไงบ้าง ใช่เธอตัวเล็กมากจริงๆ แต่ตอนนี้ฉันไม่เพียงมีเพื่อนสนิทเท่านั้นแต่ยังเป็นรถส่วนตัวด้วยติงแกต้องพาฉันไปทุกที่ในตอนที่ฉันยังตัวเล็กแบบนี้อยู่ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลยไม่เห็นตลกเลยพวกเธอแค่อิจฉาฉัน ไมลี่เธอยังมีน้ำยาขวดใหญ่รออยู่นะ การดื่มคงไม่ทำอะไรเธอหรอกมั้งโอ้ใช่เวนส์เดย์พูดถูก เราต้องลองแล้ว พูดจริงๆไม่อยากลองเลย อืมรสชาติสุดยอดมาก ฉันจะดื่มอีกมันอร่อย ไมลี่ฉันคิดไปเองหรือว่าเธอมีหลายคนเนี่ย มีหลายคนเกินไปแล้ว อะไรกันเนี่ย เธอมีหลายคนมากเลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี โอ้โห มันคืออมยิ้ม โซฟีเธอมีอมยิ้มเล็กจิ๋ว แล้วก็แมลงวันด้วย แล้วเวนส์เดย์มีอะไร โอ้หนอนผีเสื้อ น่าขยงแต่ว่าเวนส์เดย์ชอบอะไรแบบนี้ แล้วไมลี่ล่ะ แม่จ๋า อมยิ้มอันใหญ่กับงู น่ากลัว งั้นมาเริ่มกันที่โซฟี เธอได้น้อยที่สุด หวังว่ามันจะไม่น่ากลัวมากนะ มันเล็กมากจนฉันแทบมองไม่เห็นเลย ฉันจะกินทุกอย่างยกเว้นแมลงวันนะ เอาล่ะฉันทำได้ แค่นี้เอง ไม่เห็นน่ากลัว หมดแล้วเห็นปะ โอ้มีแมลงวันบินอยู่ในปากฉัน ยืยน่าขยแยงอะ เวนส์เดย์ตอนนี้ตาเธอแล้ว โอเค ตอนนี้เรามาทำลายอมยิ้มกันก่อน โซฟี เอาของคนอื่นไปไม่ได้นะ มันคืออมยิ้มของฉัน โอ้ใช่ อร่อยมาก และฉันต้องทำอะไรบางอย่างกับหนอนผีเสื้อตัวนี้ พร้อมแล้ว มันกลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามบินไปเลย เวนส์เดย์เธอน่ารักมากเลย ยิ้มอะไรกัน ไมลี่อมยิ้มรอเธออยู่นะ แต่ว่ามันน่ากลัวที่สุดเลยอะ โอ้ แต่ในทางกลับกัน มันใหญ่มาก แล้วก็อร่อยด้วยหมายความว่าฉันได้ขนมเยอะที่สุด อยากกินให้หมดเลยอะ แม้แต่งูก็ไม่สามารถหยุดฉันได้ ฉันเริ่มชินกับมันแล้ว ไมลี่เป็นฉันจะไม่ชินเลยนะ ไม่อย่างนั้นจะกินงูเข้าไปด้วยถ้าไม่สังเกตเห็นมันนะ ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ล่ะ บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์นะว่าเธอจะกินอมยิ้มแบบนี้ไหม แต่ไมลี่กินหมดแล้ว หมดแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ แม่จ๋าฉันกินงูเข้าไป ถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไม่กรีดร้อง เธอทำให้มันกลัวนะ มาหาฉันมาเจ้างู พวกนั้นไม่เข้าใจหรอกว่าแกสวยแค่ไหน ตอนนี้ฉันจะดูแลแกเอง เราจะเป็นเพื่อนกัน ฉันจะเรียกแกว่าซินดี้ เธอชอบวิดีโอนี้ไหม กด subscribe ช่องของเราด้วยนะ ลืมกดไลค์และคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย